สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับหัวข้อที่ผมจะคุยให้ฟังในวันนี้ก็เป็นเรื่อง ว่าถ้าเราโดนกล่าวหาว่าเราทำผิดจรรยาบรรณจะต้อง ทำอย่างไรบ้างและกระบวนการนั้นเป็นอย่างไร นะครับก็สิ่งที่ผมจะพูดนะครับก็จะเป็นการอ้างอิง ระเบียบสภาวิศวกรว่าด้วยวิธีพิจารณาและวินิจฉัยจรรยาบรรณ แห่งวิชาชีพวิศวกรรม 2546 นะครับ ซึ่งในขั้นตอนการดำเนินการของนิติการนั้นนะครับเมื่อสภาวิศวกร รับเรื่องในกรณีกล่าวหากล่าวโทษแล้วก็จะมีการประชุม พิจารณาเรื่องกล่าวหากล่าวโทษนั้น คณะอนุกรรมการกลั่นกรองก็จะแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีการกล่าวหากล่าวโทษและคณะกรรมการจรรยาบรรณก็จะพิจารณาความเห็นจากคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง อนุกรรมการไต่สวนก็ทำหน้าที่ไต่สวนกรณีกล่าวหากล่าวโทษและคณะกรรมการจรรยาบรรณก็จะพิจารณาความเห็นจากคณะอนุกรรมการไต่สวนโดยลำดับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้อนุกรรมการไต่สวนหมายถึงใครนะครับก็จะหมายถึงคณะอนุกรรมการซึ่งคณะกรรมการจรรยาบรรณ เป็นผู้แต่งตั้งให้ทำหน้าที่ไต่สวนกรณีที่มีการกล่าวหาว่าผู้ได้รับใบอนุญาตประพฤติผิดจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม ส่วนอนุกรรมการกลั่นกรองนะครับก็จะหมายถึงอนุกรรมการที่คณะกรรมการจรรยาบรรณแต่งตั้งขึ้นเพื่อกลั่นกรองเรื่องกรณีที่มีการกล่าวหาว่าผู้รับใบอนุญาตประกอบผิดจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพก่อนเสนอต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณนะครับและข้อกล่าวหาก็จะหมายถึงเรื่องการกล่าวหาหรือกล่าวโทษตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติวิศวกร 2542 ผู้กล่าวหานะครับก็ต้องเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตตามพระราชบัญญัติวิศวกร 2542 ซึ่งถูกกล่าวหาหรือกล่าวโทษตามมาตรา 51 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปกล่าวหาคนที่ไม่ได้เป็นวิศวกรไม่ได้นะครับสภาวิศวกรก็จะไม่พิจารณาเพราะฉะนั้นแต่ว่าผู้ที่จะกล่าวหานะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงผู้ถูกกล่าวหาต้องเป็นวิศวกร นะครับที่มีใบประกอบวิชาชีพแต่ผู้กล่าวหาเนี่ยไม่จำเป็นนะครับจะเป็นใครก็ได้ที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับความเสียหายนะหรือพบการประพฤติผิดจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ วิศวกรรมหรืออาจจะเป็นกรรมการสภาวิศวกร บุคคลอื่นก็ได้นะครับแล้วก็ทำหนังสือกล่าวหาถึงสภาวิศวกรส่วนเลขาธิการก็จะหมายถึงเลขาธิการสภาวิศวกรเมื่อมีการกล่าวหานะครับก็จะต้องมีการรับข้อกล่าวหา ซึ่งเมื่อสภาวิศวกรได้รับข้อกล่าวหาจากผู้กล่าวหาแล้ว นะให้เลขาธิการเสนอข้อกล่าวหานั้นต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณ นะเลขาธิการเนี่ยอาจจะไม่รับข้อกล่าวหาก็ได้ในกรณีที่ มันเป็นบัตรสนเท่นะครับนะหรือไม่ปรากฏว่าจะกล่าวหาใคร นะหรือผู้กล่าวหาไม่ลงลายมือชื่อนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ ข้อกล่าวหานั้นไม่ชัดเจนไม่น่าเชื่อถือเลขาธิการก็อาจจะไม่รับพิจารณาก็ได้นะครับเมื่อเลขาธิการได้รับข้อกล่าวหาแล้วนะครับก็จะมีการแต่งตั้งอนุกรรมการกลั่นกรองนะครับเพื่อพิจารณาข้อกล่าวหานั้นโดยคณะกรรมการจรรยาบรรณเป็นผู้แต่งตั้ง แล้วก็ประธานอนุกรรมการนะครับกลั่นกรองก็จะต้องแต่งตั้งจากกรรมการในคณะกรรมการจรรยาบรรณ แล้วก็การประชุมของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองก็ต้องมีผู้มาประชุมไม่น้อยกว่า กึ่งหนึ่งของจำนวนอนุกรรมการกลั่นกรองทั้งหมดนะครับจึงจะถือว่าครบองค์ประชุมเมื่อคณะกรรมการกลั่นกรองเห็นว่าข้อกล่าวหา เข้าข่าย นะหรือมีข้อมูลอันควรพิจารณาได้ว่ามีความผิดนะครับก็ให้เสนอความเห็นต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณเพื่อพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนเห็นไหมครับก็คืออนุกรรมการกลั่นกรองก่อนหลังจากนั้นก็จะมีการตั้งอนุกรรมการไต่สวนตามที่เห็นสมควรนะครับแต่ถ้าเห็นว่าข้อกล่าวหานั้นไม่เข้าข่าย นะหรือไม่มีข้อมูลอันควรพิจารณาก็จะเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณเพื่อพิจารณาต่อไป ข้อกล่าวหาใดที่ไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะไต่สวนนะครับหรือสภาวิศวกรไม่สามารถหาหลักฐานพยานได้ภายใน1ปีนับจากวันที่รับเรื่อง ก็ให้ประธานคณะกรรมการจรรยาบรรณมีหนังสือแจ้งจำหน่ายข้อกล่าวหานั้นให้เลขาธิการเพื่อพิจารณานะครับ ทีนี้ในการไต่สวนนะครับ เมื่อคณะกรรมการจรรยาบรรณได้รับข้อกล่าวหาจากอนุกรรมการกลั่นกรองแล้วนะครับถ้าเห็นว่าไม่เข้าข่ายประพฤติผิดจรรยาบรรณหรือไม่มีข้อมูลอันควรพิจารณาก็จะ ให้ประธานกรรมการจรรยาบรรณมีหนังสือแจ้งผลพิจารณาแก่เลขาธิการเพื่อแจ้งผู้เกี่ยวข้องต่อไปถ้าคณะกรรมการจรรยาบรรณเห็นว่าข้อกล่าวหา เข้าข่ายประพฤติผิดจรรยาบรรณหรือมีข้อมูลอันควรพิจารณาก็จะต้องตั้งอนุกรรมการไต่สวนนะครับโดยประธานอนุกรรมการไต่สวนก็จะต้องมาจากกรรมการคณะกรรมการจรรยาบรรณซึ่งต้องได้รับใบอนุญาตในสาขาวิศวกรรมควบคุมเดียวกันกับผู้ถูกกล่าวหา นะครับและจะต้องแต่งตั้งผู้ได้รับใบอนุญาตไม่ต่ำกว่าในระดับเดียวกับผู้ถูกกล่าวหาในสาขาเดียวกันนะครับเป็นอนุกรรมการไต่สวนอีก2คนนะ ทีนี้ในการประชุมของคณะอนุกรรมการไต่สวนนะครับผู้มาประชุมนะครับต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งจึงจะครบองค์ประชุมนะครับแล้วก็คำสั่งแต่งตั้งนั้นก็จะต้องทำเป็นคำสั่งคณะกรรมการจรรยาบรรณแล้วก็ระบุนะตัวผู้ถูกกล่าวหาไว้ด้วยแล้วก็การไต่สวนในกรณีที่เป็นนิติบุคคลนะครับให้ไต่สวนผู้ได้รับอนุญาตซึ่งเป็นหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนหรือผู้ได้รับอนุญาตซึ่งเป็นกรรมการของบริษัทหรือผู้ได้รับใบอนุญาตซึ่งเป็นสมาชิกในคณะผู้บริหารของนิติบุคคล หรือผู้ได้รับใบอนุญาตซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท หรือผู้ได้รับใบอนุญาต ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจบริหาร แต่เพียงผู้เดียวของนิติบุคคลนั้น ถ้าข้อกล่าวหาใดปรากฏชัดแก่คณะกรรมการจรรยาบรรณ ว่าผู้ถูกกล่าวหานั้นไม่เป็นผู้ประพฤติผิดหรือประพฤติผิดคณะกรรมการจรรยาบรรณก็อาจจะพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดโดยไม่ต้องแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนก็ได้นะครับคือถ้ามันมีความชัดเจนอยู่แล้วก็ไม่ต้องตั้งนะครับให้มีการไต่สวนแล้วก็เมื่อคณะกรรมการจรรยาบรรณได้แต่งตั้งอนุไต่สวนแล้วก็ให้คณะกรรมการจรรยาบรรณมีหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมส่งสำเนาหนังสือคำกล่าวหาและก็สำเนาคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนให้ผู้ถูกกล่าวหาทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า15วันก่อนที่จะเริ่มพิจารณานะครับ และให้อนุกรรมการไต่สวนนัดไต่สวนโดยเร็วโดยผู้ถูกกล่าวหาก็มีสิทธิชี้แจงนะครับแล้วก็นำพยานหลักฐานใดๆส่งให้คณะกรรมการจรรยาบรรณหรือคณะอนุกรรมการไต่สวนภายใน15วันนะครับนับแต่วันได้รับแจ้งจากประธานกรรมการจรรยาบรรณหรือภายใน เวลาที่คณะกรรมการจรรยาบรรณกำหนด ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาก็มีสิทธิ์คัดค้านนะครับว่าอนุกรรมการที่ไต่สวนนั้นนะครับมีส่วนได้ส่วนเสียในข้อกล่าวหาหรือมีสาเหตุโกรธเคืองนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะคัดค้านการแต่งตั้งอนุกรรมการได้นะครับแล้วก็ให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยทำหนังสือคัดค้านยื่นต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณภายใน15วันนะครับ เมื่อคณะกรรมการจรรยาบรรณได้รับหนังสือคัดค้านเรื่องการ แต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนแล้วนะครับถ้าเห็นว่าคำคัดค้านนั้นมีเหตุผลรับฟังได้ก็ให้เปลี่ยนแปลงคณะอนุกรรมการไต่สวน ตามสมควรแก่กรณีแต่พิจารณาแล้วเห็นว่าคำคัดค้านนั้นไม่มีเหตุผลอันควรที่จะฟังได้ก็ให้ยกคำคัดค้านนั้นแต่ให้บันทึกเหตุผลนั้นไว้ในสำนวนการไต่สวนด้วยเมื่อได้คณะอนุกรรมการไต่สวนแล้วนะครับถ้ามีเหตุสมควรหรือจำเป็นต้องเปลี่ยนอนุกรรมการไต่สวนการเปลี่ยนตัวอนุกรรมการไต่สวนหรือแต่งตั้งเพิ่มเนี่ยไม่มีผลต่อการไต่สวนที่ดำเนินไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เมื่ออนุกรรมการไต่สวนได้รับคำสั่งแต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนแล้วก็ให้บันทึกวันเดือนปีที่ได้รับทราบคำสั่งนั้นและให้รีบไต่สวนให้เสร็จภายใน60วันนะครับหลังจากที่ได้รับคำสั่งถ้าเห็นการไต่สวนไม่ทันกำหนดก็ขอขยายเวลา ออกไปครั้งละไม่เกิน60วันนะครับแต่ห้ามขยายเวลาเกิน3ครั้งเมื่อคณะอนุกรรมการไต่สวนเสร็จให้สรุปผลการไต่สวนต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณเพื่อวินิจฉัยชี้ขาดซึ่งก็มีอยู่ทั้งหมด5ข้อนะครับข้อ1คือยกข้อกล่าวหาก็คือไม่มีความผิดนะครับข้อ2ก็มีความผิดนะครับแต่ ความผิดอยู่ในระดับตักเตือน ข้อ 3 ก็ภาคทันนะครับภาคทันก็คือมีกำหนดเวลาตามที่สมควรแต่ไม่เกิน 5 ปีนะครับ ภาคทันนี้ท่านก็ยังสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับแต่ก็มีเงื่อนไขว่าห้ามทำผิดซ้ำอีกอะไรทำนองนั้นส่วนข้อ4นะครับก็จะเป็นการพักใช้ใบอนุญาตก็มีกำหนดเวลาตามที่สมควรแต่ก็ไม่เกิน 5 ปีส่วนข้อ 5 นี้ก็จะรุนแรงที่สุดก็คือเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ ทีนี้ถ้าปรากฏว่าการไต่สวนผู้กล่าวหาประพฤติผิดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเดิมนะครับมีความผิดเดิมอยู่แล้วนะครับให้คณะอนุกรรมการไต่สวนในเรื่องดังกล่าวด้วยถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเดิมก็ให้ประธานอนุกรรมการไต่สวนรายงานต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณเพื่อคณะกรรมการจรรยาบรรณจะพิจารณาแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนชุดใหม่ ไต่สวนเรื่องนั้นๆแล้วแต่กรณีแต่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกกล่าวหาทราบนะครับ เพื่อแก้ข้อกล่าวหานั้นๆกรณีที่การไต่สวนมีการพาดพิงถึงผู้ได้รับใบอนุญาตคนอื่นนะครับที่ไม่ได้ถูกระบุตัวว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหาตามคำสั่งแต่งตั้งของคณะอนุกรรมการไต่สวนว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมกระทำผิดฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพวิศวกรรม ก็ให้ประธานอนุกรรมการไต่สวนรายงานต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณนะครับซึ่งเมื่อคณะกรรมการจรรยาบรรณพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ได้รับใบอนุญาตตามที่เอ่ยถึงนะครับมีส่วนร่วมกระทำผิด ก็ให้คณะกรรมการจรรยาบรรณแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเพื่อทำการไต่สวนผู้ได้รับใบอนุญาตคนนั้นนะครับโดยจะแต่งตั้งชุดเดิมก็ได้ชุดใหม่ก็ได้นะครับ กรณีเช่นว่านี้นะครับก็ให้ใช้หลักฐานที่ได้ดำเนินการไต่สวนมาแล้วประกอบการพิจารณาความผิดของผู้มีส่วนร่วม ประพฤติผิดนั้นก็ได้ก็แล้วแต่คณะอนุกรรมการไต่สวนจะเห็นสมควรนะครับแล้วก็ในการไต่สวนนะครับให้คณะอนุกรรมการไต่สวนแจ้งข้อกล่าวหาเท่าที่ปรากฏ ให้กับผู้ถูกกล่าวหาทราบและให้โอกาสชี้แจงตลอดจนนำหลักฐานมาแก้ข้อกล่าวหาตามสมควรแก่กรณีในเวลาสมควรซึ่งผู้ถูกกล่าวหาอาจจะนำหลักฐานมาเองหรือจะขอให้อนุกรรมการไต่สวนเรียกพยานหลักฐานมาก็ได้ในการชี้แจงข้อกล่าวหานะครับผู้ถูกกล่าวหาจะให้ถ้อยคำหรือทำคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษร ลงลายมือชื่อยื่นต่ออนุไต่สวนก็ได้ซึ่งอนุไต่สวนก็มีอำนาจให้ผู้ถูกกล่าวหาชี้แจงข้อกล่าวหาตามที่เห็นสมควรภายในเวลาที่กำหนด และถ้าผู้ถูกกล่าวหาไม่ยอมรับคำสั่งของคณะกรรมการจรรยาบรรณและไม่ยอมมาชี้แจง แก้ข้อกล่าวหาตามเวลากำหนดก็ให้อนุกรรมการไต่สวนไต่สวนไปโดยไม่ต้องไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาแต่ต้องบันทึกเอาไว้นะครับ ในสำนวนว่าเขาไม่มา แก้ข้อกล่าวหาในการไต่สวนปากคำผู้กล่าวหาหรือพยานนะครับก็ให้บันทึกถ้อยคำเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ต้องอ่านให้ผู้ที่เป็นคนให้ถ้อยคำฟัง เมื่อเขายอมรับว่าสิ่งทั้งหมดที่ปรากฏนั้นตรงกับการให้ถ้อยคำก็ให้ลงลายมือชื่อไว้ นะครับแล้วก็คณะอนุกรรมการไต่สวนที่นั่งไต่สวนทุกคนในขณะนั้นก็ต้องลงลายมือชื่อไว้ถ้าผู้ให้ถ้อยคำไม่สามารถหรือไม่ยอมลงลายมือชื่อก็ให้บันทึกเหตุนั้นไว้ นะครับแล้วก็ถ้าผู้ถูกกล่าวหาได้ยื่นคำชี้แจงเรื่องที่ไต่สวนต่อคณะ อนุกรรมการไต่สวนหรือต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณ ก่อนที่คณะกรรมการจรรยาบรรณจะมีการวินิจฉัยข้อกล่าวหาก็ให้อนุกรรมการไต่สวนหรือประธานกรรมการจรรยาบรรณรับคำชี้แจงนั้นเข้าสำนวนไว้ในการพิจารณาด้วย ในการไต่สวนทุกครั้ง ผู้กล่าวหามีสิทธินำทนายความหรือที่ปรึกษาของตนเข้ามา ร่วมฟังในการไต่สวนได้นะครับและในการที่ทนายความหรือที่ปรึกษาได้กระทำต่อหน้าคณะกรรมการจรรยาบรรณหรืออนุกรรมการไต่สวนให้ถือว่าเป็นการกระทำของผู้ถูกกล่าวหา เว้นเสียว่าผู้ถูกกล่าวหานั้นคัดค้านนะครับ ในการไต่สวนพยานนะครับถ้าพยานไม่มาหรือไม่ยอมให้ถ้อยคำต่ออนุกรรมการไต่สวน หรือคณะอนุกรรมการไต่สวนเรียกพยานไม่ได้ภายในเวลาอันสมควร คณะอนุกรรมการไต่สวนก็จะไม่ไต่สวนพยานนั้นก็ได้แต่ต้องบันทึกเหตุผลไว้ในสำนวนทั้งนี้เว้นแต่คณะอนุกรรมการไต่สวนเห็นว่ามีเหตุสมควรที่พยานไม่สามารถมาได้ตามกำหนด หรือได้ตัวพยานมาให้ถ้อยคำก่อน การไต่สวนจะสิ้นสุดก็อาจจะไต่สวน พยานนั้นตามแต่กรณีแล้วก็ในการไต่สวนพยานนะครับถ้าอนุกรรมการไต่สวนเห็นว่าการไต่สวนจะทำให้เกิดความล่าช้าโดยไม่จำเป็นหรือไม่ใช่ประเด็นสำคัญคณะอนุกรรมการไต่สวนอาจจะงดไต่สวนพยานก็ได้แต่ต้องบันทึกไว้ แล้วก็ให้คณะอนุกรรมการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่สามารถจะทำได้เพื่อทราบข้อเท็จจริงและพฤติการต่างๆเกี่ยวกับข้อกล่าวหาในกรณีที่มีคำพิพากษาชี้ขาดเกี่ยวกับผู้กล่าวหาใดก็ตามนะครับถ้าคณะอนุกรรมการไต่สวนเห็นว่า ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคำพิพากษานั้นเป็นความประจักษ์อยู่แล้วคณะอนุกรรมการไต่สวนจะฟังข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคำพิพากษานั้นโดยไม่ไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาหรือพยานก็ได้ นะครับ เมื่อการไต่สวนเสร็จสิ้นลงก็ให้อนุกรรมการไต่สวนจัดทำรายงานสรุปนะครับพร้อมข้อเท็จจริงพร้อมแสดงความคิดเห็นนะว่าผู้กล่าวหานั้นได้ประพฤติผิดกฎหมายหรือจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพฐานใดมาตราใดหรือไม่ ถ้าประพฤติผิดสมควรลงโทษสถานใดก็ให้เสนอต่อคณะกรรมการจรรยาบรรณพร้อมสำนวนการไต่สวน ถ้าอนุกรรมการไต่สวนคนใดมีความเห็นแย้งก็ให้บันทึกความเห็นแย้งนั้นลงไปในสำนวนการไต่สวน ถ้าคณะกรรมการจรรยาบรรณเห็นควรให้ไต่สวนเพิ่มเติมประการใดก็จะมีคำสั่งให้คณะอนุกรรมการไต่สวนไต่สวนเพิ่มเติมได้ตามความจำเป็น การไต่สวนตอนใดที่ไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามระเบียบนะครับที่ไม่ใช่สาระสำคัญและไม่ทำให้สำนวนการไต่สวนเสียไปทั้งหมดนะครับในกรณีนี้เนี่ยครับคณะกรรมการจรรยาบรรณอาจจะสั่งให้ดำเนินการไต่สวนใหม่เฉพาะตอนที่ไม่ถูกต้องก็ได้แต่ถ้าการไต่สวนนั้นเป็นสาระสำคัญ คณะกรรมการจรรยาบรรณจะสั่งให้ดำเนินการไต่สวนเฉพาะตอนนั้นหรือทั้งหมดก็ได้ นะครับแล้วก็ในการวินิจฉัยชี้ขาดแจ้งผลการนับระยะเวลานะครับเมื่อคณะกรรมการจรรยาบรรณได้รับรายงานไต่สวนสรุปข้อเท็จจริงของคณะอนุกรรมการไต่สวนแล้วก็จะมีคำวินิจฉัยก็อย่างที่เรียนทราบนะครับ 1. ยกข้อกล่าวหา 2. ตักเตือน 3. ภาคทัณฑ์มีระยะเวลาตามสมควรแต่ไม่เกิน 5 ปี 4. พักใช้ใบอนุญาต มีกำหนดเวลาตามที่สมควรแต่ไม่เกิน 5 ปี 5. เพิกถอนใบอนุญาต ในการนี้คณะกรรมการจรรยาบรรณก็อาจจะมีอำนาจเชิญผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้เกี่ยวข้องอื่นใดมาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมก็ได้ และการที่คณะกรรมการจรรยาบรรณมีคำวินิจฉัยชี้ขาดให้ยกข้อกล่าวหาก็ให้เลขาธิการแจ้งผลการพิจารณาพร้อมคำวินิจฉัยให้ผู้ถูกกล่าวหาและผู้เกี่ยวข้องทราบ แล้วก็ในกรณีที่คณะกรรมการจรรยาบรรณมีคำวินิจฉัยชี้ขาดให้ตักเตือนภาคทัณฑ์พักใช้ใบอนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาตให้เลขาธิการแจ้งผลการพิจารณาพร้อมคำวินิจฉัยให้ผู้เกี่ยวข้องทราบและแจ้งผู้กล่าวหา ว่ามีสิทธิอุทธรณ์นะครับมีสิทธิอุทธรณ์คำวินิจฉัยชี้ขาดภายใน30วันนับจากการที่ได้รับคำวินิจฉัย ถ้าเป็นคำวินิจฉัยพักใช้ใบอนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาต ให้เลขาธิการเรียกใบอนุญาตและวุฒิบัตรนะครับถ้ามีนะครับคืนแก่สภาวิศวกรภายใน30วันนับจากวันที่ได้รับคำวินิจฉัยชี้ขาด ให้คำวินิจฉัยชี้ขาดของคณะกรรมการจรรยาบรรณมีผลบังคับตั้งแต่วันที่คณะกรรมการจรรยาบรรณวินิจฉัยชี้ขาดถ้ามีการอุทธรณ์ คำวินิจฉัยชี้ขาดของคณะกรรมการจรรยาบรรณ เมื่อคณะกรรมการสภาวิศวกรมีมติอย่างไรแล้วก็ให้มีผลบังคับตามมติของคณะกรรมการนะครับ ทีนี้เมื่อวิศวกรทำผิดจรรยาบรรณส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ทำผิดมากที่สุดก็คือโยธา นะครับรายการโยธาน่ารู้นะครับเราก็จะพบว่าวิศวกรโยธาเนี่ยทำผิดมากที่สุดเพราะเราเป็นกลุ่มชนที่มากที่สุด นะครับแล้วในข้อร้องเรียนนะครับความผิดที่วิศวกรโยธาประพฤติผิดมากที่สุดก็คือ การปฏิบัติงานไม่ถูกต้องตามหลักปฏิบัติและวิชาการนะครับ เช่นวิศวกรทำงาน นะวิศวกรกไก่ นะเข้าทำงานโดยทราบมาก่อนแล้วว่าอาคารดังกล่าวนั้นไม่สามารถยื่นขออนุญาตดัดแปลงแก้ไขได้ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร 2522 แต่ก็ยังรับงานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้มีการทำผิดกฎหมาย ก็ได้รับโทษนะครับโดยพักใช้ใบอนุญาต 6 เดือนนะครับวิศวกรขอไข่นะครับก็ยกเลิกการเป็นผู้ควบคุมงานโดยไม่มีหนังสือแจ้งให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นทราบนะก็เห็นสมควรก็คือโทษก็คือตักเตือนนะครับอันนี้โทษก็คือตักเตือนวิศวกรขอไข่ให้ระมัดระวังในการประกอบวิชาชีพให้ครบถ้วนตามกฎหมาย นะครับวิศวกรคอควายนะครับในฐานะเป็นผู้คำนวณทราบเรื่องการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบแปลนที่ได้รับอนุญาต ก็ต้องแจ้งควรที่จะต้องแจ้งให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นทราบแต่กลับเพิกเฉยไม่ดำเนินการประกอบกับแบบแปลนและรายการคำนวณนั้นไม่ถูกต้องตามหลักปฏิบัติและวิชาการจึงลงโทษพักใช้ใบอนุญาตของวิศวกรนะครับมีกำหนดระยะเวลา1ปีนะครับแล้วก็ทำหนังสือตักเตือนเพื่อให้มีจิตสำนึกและคุณธรรมในการประกอบวิชาชีพนะครับในกรณีของอาคารทรุดนะครับ วิศวกรขอไข่นะครับเป็นวุฒิวิศวกรสาขาโยธานะครับก็ได้รับการว่าจ้างให้สำรวจความเสียหายและก็ให้คำแนะนำในการแก้ไขอาคาร3ชั้นนะครับซึ่งมีการทรุดตัวแตกร้าว วิศวกรขอไข่ก็ไปสำรวจเฉพาะอาคารที่ได้รับการว่าจ้างแต่มิได้ไปสำรวจอาคารข้างเคียงและสภาพแวดล้อมของบริเวณใกล้เคียงประกอบกับไม่ได้มีการนำผลการตรวจสอบสภาพดิน ที่อยู่ในความครอบครองของบริษัทวิศวกรขอทำงานอยู่มาพิจารณาแต่กลับไปนำข้อมูล ของวิศวกรผู้ออกแบบอาคารเดิมที่เกิดเหตุมาใช้ซึ่งข้อมูลการออกแบบเดิมนั้นค่าส่วนปลอดภัยไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน ต่อมาวิศวกรขอก็ได้ทำหนังสือให้ความเห็นว่าความเสียหายเกิดจากการต่อเติม อาคารของบ้านข้างเคียงซึ่งมีโครงสร้างเชื่อมต่อกันทำให้เกิดการฉุดรั้ง จากการทรุดตัวของฐานราก การกระทำของวิศวกรขอ เป็นการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามหลักปฏิบัติและวิชาการจึงถูกลงโทษพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ มีกำหนด2ปีนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงป้ายโฆษณานะครับป้ายโฆษณาก็จะมีวิศวกร นะหมอม้านะครับได้รับใบอนุญาตระดับวุฒิเหมือนกันสาขาโยธาออกแบบป้ายโฆษณา2ป้ายห่างกัน4เมตรนะครับแต่ในการก่อสร้างจริงปรากฏว่า เหลือเพียงป้ายเดียวคือมีการเชื่อมโยง นะครับไม่เป็นไปตามแบบที่วิศวกรออกแบบไว้นะครับ โดยมีวิศวกรอีกคนเป็นคนควบคุมงาน ต่อมาไอ้ป้ายนั้นเนี่ยนะครับก็พังลงมาทับดาดฟ้าอาคารข้างเคียงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บหลายราย ก็พบว่าสาเหตุเกิดจากการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบ แต่ก็มีข้อบกพร่องในรายละเอียดของแบบนะครับ เรื่องการเชื่อมโครงสร้างนะที่ได้ออกแบบไว้วิธีการเชื่อมไม่ได้มีรายละเอียดนะเป็นความประมาทเลินเล่อไม่ได้ตรวจสอบแบบให้ถูกต้องก่อนลงลายมือชื่อ นะจึงได้ทำหนังสือวิศวกรมม้านี่ก็ถูกตักเตือนให้ระมัดระวังในการประกอบวิชาชีพส่วนวิศวกรอีกคนที่มีชื่อควบคุมงานปรากฏว่าจากข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเนื่องจากมีการปลอมลายมือนะครับชื่อนะของวิศวกรคนนั้นเพราะนั้น วิศวกรที่มีชื่อว่าควบคุมงานจึงได้รับการยกข้อกล่าวหานะครับเพื่อนๆวิศวกรก็ทราบแล้วนะครับว่าในเรื่องของจรรยาบรรณนั้นนะครับถ้าเราทำความผิด นะข้อหาที่จะโดนก็คือ อันหนึ่งถ้าความผิดเราไม่ได้มีความผิดจริงนะครับอาจจะเป็นความเข้าใจผิด นะของผู้กล่าวหาและปรากฏว่ามันไม่ใช่ความผิดเราก็จะได้รับการยกข้อกล่าวหานะครับแต่ถ้าเราทำความผิดโดยที่ความผิดนั้นไม่ได้สร้างผลกระทบ เสียหายอะไรมากมายนะครับ นะก็อาจจะได้รับการตักเตือนว่าสมควรระมัดระวังรอบคอบมากกว่านี้นะครับ หรือมีความผิดจริงนะครับแต่ก็อาจจะได้รับโทษก็คือภาคทัณฑ์ นะครับว่าอย่าทำผิดอีกนะครับมีกำหนดเวลาตามที่สมควรแต่ไม่เกิน5ปี นะครับแต่ถ้าทำผิดชัดเจนนะครับ นะสร้างความเสียหายก็อาจจะถูกพักใช้ใบอนุญาตนะครับแต่การพักใช้ใบอนุญาตเนี่ยก็มีเวลา ไม่เกิน5ปีนะครับหลังจากนั้นก็สามารถที่จะใช้ใบอนุญาต ได้เหมือนเดิมนะครับก็แต่ว่ามีเวลาที่หยุดการใช้งานไปสุดท้ายถ้าเป็นความผิดที่รุนแรงนะครับก็จะถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกเพื่อนๆวิศวกรนะครับว่าจรรยาบรรณวิศวกรก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องทราบนะครับแล้วก็ต้องปฏิบัติวิชาชีพด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเราก็ไม่อาจทราบได้ว่าเราจะไปก่อความผิดหรือก่อความเสียหายให้กับใครได้บ้างนะครับเพราะนั้นก็ทำทุกอย่างด้วยความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ ใส่ใจนะครับไม่ประมาทนะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุที่จะต้องไปเป็นผู้ถูกกล่าวหา นะแล้วก็ไปนั่ง ถูกไต่สวนอยู่ในสภาวิศวกรนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับแล้ววันนี้ก็อย่างน้อยก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากกันก่อนจากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิชนะครับก็ช่วยกรุณาติดตามนะครับจะทำคลิปที่มีประโยชน์มานำเสนอให้กับทุกท่านในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับขอบพระคุณครับ